พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะให้พี่เมอร์กนะครับเนื่องจากว่าพี่เมอร์กเนี่ยเขาบอกว่า เขาเบื่อปั้นแล้วเขาอยากจะมาต่อนะครับเนื่องจากว่าเนี่ยเขาไปมองในเกม Roblox นะครับ
ใช่
Minecraft พวกนี้นะครับแล้วมันรู้สึกว่าเขาอยากเล่นนะครับป๊าป๊าเลยเนี่ยนะครับคิดได้ว่าก่อนที่จะไปเล่นเกมพวกนั้นนะครับ
เรา
เราควร
ฝึก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาต่อกันในชีวิตจริงก่อน
ฝึกก่อนใช่
มาขึ้นแปลนนะครับในหัวสมองก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราไปเล่นเกมเนี่ยเราควรจะต่อไงให้เป็นบ้านนะครับวันนี้ป๊าป๊าก็เลยมีตัวต่อพลาสติกนะครับมาให้พี่เมอร์กเนี่ยได้ลองสร้างบ้านกันนะ
ครับ
วันนี้เนี่ยพี่เมอร์กอยากสร้างอะไรบ้างลูก อยากสร้างอะไรบ้าง
มาถอด
สร้างบ้าน
สร้างปราสาท
โอเค
อ๋อสร้างปราสาทสร้างปราสาทเนี่ยมันจะยากไปนะลูกงั้นป๊าป๊าให้พี่เมอร์กตอบแบบง่ายๆเลยนะ
บ้าน บ้าน
จะมีบ้านถูกต้องนะครับมีพีระมิดนะครับแล้วก็ป๊าป๊าเนี่ยก็จะให้พี่เมอร์กเนี่ยแสดงจินตนาการออกมา1ชิ้นอย่างสุดท้ายนะพี่เมอร์กอยากทำอะไรก็ได้นะ1ชิ้นโอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมพี่เมอร์ก
มีน้องเมกช่วย
ไม่ใช่ไม่ได้
<laughs> น้องเมกช่วยไม่ได้
เพราะมันทำไม่เป็น
อ๋อน้องเมกทำไม่เป็นน้องเมกจะช่วยลื้ออย่างเดียว
อ๋อ น้องเมร์กช่วยรื้ออย่างเดียวครับดู ตอนนี้น้องเมร์กนี่ก็ กำลังเข้า1 ขวบนะครับ
กำลังซนอยู่ในวัยกำลังซน
โอ้โหต้องบอกว่าใช่ครับซนมาก
จับไม่ทัน
อยู่นิ่งไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหเอาโอเคครับพี่เมอร์กพร้อมยังลูก เดี๋ยวเราจะประกอบพีระมิดกันก่อนนะโดยที่ลูกมือของพี่เมอร์กเนี่ยจะเป็นใครเป็นแม่นุ่นนะโอเคไหม โอเคไหมลูกโอเคครับมาโอเคมา
พี่เมิร์กหาแบบนี้ให้แม่นุ่นหน่อยนี่
นะ
ต่อไปนะครับพี่เมอร์กครับ
เราจะสร้างฐานพีระมิดก่อน
เราจะเริ่มฐานพีระมิดเราจะเริ่มจากฐานพีระมิดครับนี่ครับนี่มาอีกแล้ว
ครบยังคะ
นี่มาอีกแล้วครบแล้วครบแล้วฐานครบแล้ว
โอเคต่อไป
โอเค
กดแรงๆลูกเอามันมาต่อกัน
นี่ครับ
กดแรงๆมันเขาจะได้เชื่อมกันลูกนี่
โอเค ครับเอาต่อพี่เมอร์กต่อ
นี่พี่เมิร์กไม่ได้เลยพี่เมิร์กต้องเอามันเข้าไป นี่กดเลยกดเลย แล้วปิดช่องนี้ให้หน่อยครับ
นี่ครับ
แม่เอาเป็นแนวแบบนี้ได้ไหมเอาขึ้นมาก่อน
พอดีพอดี
วางเลยนี่ให้เหลือตัวนอกนี่แนวนี้ลูกเอาพี่เมิร์กกด ปึ๊บ
เดี๋ยว
โอเค
พี่เมอร์ก็ต่อได้ฐานเลยนะพี่เมอร์นะ
สองชั้นแล้ว
โอ้เราได้พีระมิดมาแล้วนะครับ
พี่ไม่อ่ะ
โอ้พีระมิดมาแล้วพีระมิด
ดิ ดูดิพี่เนี่ย
โอเคต่อไป
ต่อครับต่อ
เห็นไหม
เดี๋ยวนะแม่พี่เมิร์กต้องเว้นช่อง
โอ้
นี้ได้ไหม
ใช่ไหม
กดสิแน่นไหม
เล่นดูเล่นดู
แน่นอยู่ก็เอาต่อไปเลย
อะไรลูกต่องี้ นี่ต่องี้ต่อไป แล้วก็ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งต่อมุมลูกตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งต่อมุมนี่
ตัวนี้ อ่ะตัวนี้สีแดงสีแดงมากอ่ะ
นี่
นี่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ นี่ไม่นี่ต้องให้พอดีกัน เออ
แล้วเราก็เอาตัวนี้ต่อนี้นี่ นี่เห็นไหมลูก
ได้แล้ว
นี่ใส่ไป ใส่ลงไป
ได้ไหมครับ
นะครับ
โอ้ตอนนี้ก็ขึ้นชั้นที่3เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออพี่เมอร์ต้องวางกับพื้นลูกอย่ายกมานะแล้วค่อยยกทีเดียว
ดูดิ
เออ
ดูดิดูดิ
โอ
พี่ไม่ตอด้สีแดงไปแล้วก็ได้
ใช่ไง
เหมือนพระเลยอ่ะ
ไม่นุ่นต่อไม่นุ่นต่อครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นชั้นที่4แล้วนะทุกคน นี่ครับเพื่อนๆดู
เดี๋ยวเราลูก เออ
แล้วตอนไหนใช่ไหม แล้วเอาตัวตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่เป็นแนวเดียวกันถูกต้องลูก
นี่ครับ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมันจะ
เก่งม
ได้
นี่ตอนนี้ชั้นที่ 4ของพีระมิดก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ากเออ
นี่เป็นซิมอนนะ
นี่ดู อ๋อพีระมิดนี่นะ
นะ
นี่คือพื้นฐานของการต่อนะครับต่อพีระมิดนี่ง่ายสุดแล้ว
ตอนไหน ตอนไหน
อ่ะ นี่
เอาตัวหนึ่งกันนะครับ
อ่ะ
พี่ไม่หาเองนะ
ไหนใส่ตรงไหนถูกต้องนั่นเลยค่ะ
นั่นละลูก
ไม่ตอนไหน
เอามือช่วยจับลูก
ไม่ใช่ลงไม่ใช่ต้องขยับมันหน่อยครับ
ขยับให้ติดกันนี่
ขยับไม่ติดกันลูก
ไม่ตอบไม่ได้
นี่มันจะเหลือข้างนอกช่องนึงเหมือนกันเห็นไหมกดเลย
มันเองไป
เอายอดสีอะไรดี
นี่โอ้โหพีระมิด
น้องสี
ชั้นที่5ก็ได้กันแล้วอ่ะ
เหลืองสี
ไม่ต้องเป็นตัวเดียวอย่างนี้ครับ
แล้วสุดท้าย
เดี๋ยว
เอาสีอะไรครับ
สี
โอเค
มาครับ
ต่อตรงไหน
พีระมิดสุดท้ายแล้วครับนี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
โอ้ถูกต้อง พีระมิดพี่เมิร์ก
พีระมิด พีระมิดพี่เมิร์ก
พี่จะเป็นพี่เมย์ตอนนี้ของพี่เมย์นะตอนนี้ของเมย์
นี่นะครับ อ๋อ สวยมากครับนี่
แม่จะต่อเป็นบ้าน ไม่เห็นบ้านนะ
ต่อไปก็ต่อเป็นบ้านนะพี่เมิร์กนะ
ใช่
แต่ว่าสรุปนี้ครับคือว่านี่คือจุดเริ่มต้นในการต่อนะครับอันนี้คือต่อต้องบอกว่าเลเวลที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับนะให้พี่เมิร์กกับแม่นุ่นนะครับช่วยกันนะเสริมสร้างสติปัญญานะครับพัฒนาสมองไปด้วยกันนะครับนี่โดยการต่อนะครับ
ใช่ ดูดิดูทางหน้าดิ
โอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อรูปอะไรครับพี่เมิร์ก
ดูบ้าน
โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อรูปบ้านกันสักครู่หนึ่งครับผม โอเคนะพี่เมิร์กพี่เมิร์กครับต่อไปเราจะต่อเป็นรูปอะไรลูก
บ้าน
โอเค บ้านเนี่ยเราจะใช้ฐานเหมือนเดิมนะคือฐาน ใช้ตัว12นะครับ10ตัวเหมือนพีระมิดเลยนะครับโอเค
เลือกตัวแบบนี้มา10ตัว
แม่โอเค
นี่ต่อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แนวเดียวกับแม่ไม่แน่ นี่มา แม่นุ่นช่วยแล้วพี่เมิร์กคอยกดให้แม่นุ่นนะ
วางครับ นั่นแหละลูกโอเค
โอเค
เดี๋ยวแม่ตอนนี้
เราจะขึ้นตัว12นะครับเราเอา12มาต่อตรงนี้ นี่ครับใส่ลงไปเลย
นี่เดี๋ยวพี่เมิร์กมันจะเชื่อมกันอ่ะพี่เมิร์กต่อพี่เมิร์กต่อฝั่งนี้
พี่เมิร์กต่อฝั่งนี้ลูกนี่เอาตัว 12ต่อ
นี่ตรงนี้เอาตัวนี้ พี่เมิร์กกด
กดครับ
โอเคเอาไม่เป็นไรมันยังไม่เชื่อมกันเราก็ช่วย
โอเคครับตอนนี้นะครับบ้านเนี่ยยังไม่ประกอบกันเนอะใส่ตัว6ไปเลย ครับนี่ตัว6ตัว6ใส่ตรงไหนตรงกลางติดกันพี่เมิร์กติดกันสิ
ติดกันเลยลูกเรียงต่อกับป๊าเลย
ติดกันเลย นะครับติดไป โอเคแล้วก็ใส่ตัวนึงพี่เมิร์กใส่ตัวนึงครับใส่ไป
เลย
เดี๋ยว
เอาสองมือช่วยกันจับได้นะลูกนะ
สองมือสี่มีสองมือ
แปด
มันไม่แตกหรอกหนูเอาให้ลง ได้แล้วป๊าป๊า
กดนะครับกดลงหน่อยนี่
นี่ค่ะ
พี่เมอร์ให้เพื่อนๆดูหน่อยตอนนี้เราได้ฐานบ้านแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะนี่
หาบ้าน
เนอะเป็นฐานบ้านนะพี่เมอร์นะ
ใช่
นี่ใหญ่ไปเริ่มเลยนะครับโอเคต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็จะต่อขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ เราก็ต้องขยับขึ้นมา นั่นก็เท่ากับว่าเราจะต่อเหมือนไม่ต้องเสริมครับเราจะต่อเหมือนอันนี้ไปเลยแต่เราจะใช้เพื่อความแน่นหนานะครับมันเวลาต่อเนี่ยเราต้องต่อสลับนะครับนี่เพื่อให้มันแน่นหนานะครับอ่ะต่ออย่างนี้พี่เมอร์ก
พี่เมอร์มาแล้วช่วยป๊าต่อ
ครับนี่ป๊าป๊าต่อฝั่งนี้แล้วพี่เมอร์กต่อฝั่งนู้น
เอาตัวหนึ่งอย่าตัวหนึ่งอย่าต่อตรงนี้
ต่อเลยครับเอาตัวแปดนี่ตัวแปด
ต่อไปตัว แปดต่อนี่กดนี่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 
กดลงมา
ตัวแปดต่อเลยไม่ต้องเว้นช่องนะ
นั่นแหละลูก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งต่ออันสุดท้าย
ต่อให้แน่นๆหน่อย โอเคครับ
เก่ง
เป็นบ้านแล้ว
กว้างอย่างกว้างอย่างนะครับ
อ๋อ กว้างแล้วนี่เห็นไหมเราก็จะต่อหน้าต่างขึ้นมาเห็นไหมนี่หน้ากว้างก็จะมีหน้าต่างก็จะกว้างแล้วโอเค
เอ้ย
โอเคครับ เราเดี๋ยวเราใช้ตัว12กับตัว8พี่เมอร์ต่อฝั่งนู้นลูก
12
โอ
12ต่อต้รงนี้ ต่อมาให้สุดเลยลูกนี่สุดทางอย่างเขา ตัวแปดอยู่ไหนดูป๊าป๊านะป๊าป๊าต่อไง
นี่ตัว8นะครับ
ยอด
พี่เมิร์กนี่
แล้วไม่ให้
ได้แล้วนี่ไงนี่ไง น้อง
พี่เมอร์กต่อนี่พี่เมอร์กต่อลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต่อลูกต่อ โอ้ลงมาเยี่ยมครับต่อตรงนี้ตัวหนึ่งตัว8ต่อ ให้ติดกันทีลูก
นี่เข้ามาข้างหน้า กดแรงๆลูก
โอ้โห
เป็นบ้านแล้ว
นี่ครับเราก็ใช้ตัวหนึ่ง
เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ต่อนี่ครับ นี่โอเคครับ
มันติดยังไงครับ
ตอนนี้ก็เห็นไหมบ้านเราก็จะมีหน้าต่างแล้วนะครับนี่
เอาใส่
กด โอเคใส่กันต่อกันอ้าวใส่อีก
ได้ไหมครับ ขยับหน่อยโอเค
โอเคครับขออีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นหลังคาแล้ว
เป็นบ้านแล้ว
อีกขั้น
ต่อมาเดิมนั่นแหละ
ถูกต้องให้ฉีก
นั่นแหละใส่มา นั่นแหละเก่งมากลูก
กด
นั่นแหละลูก
โอเค
โอเคครับตอนนี้เนี่ยนี่
นี่เป็นบ้าน
บ้านเรา บ้านครับ
เฮ้ย
ง่ายๆนะครับดูเราได้บ้านแล้ว
บ้านดูท่านเหรอที่เป็นจุดฉี่เลย
ต่อไปนะครับเราจะทำหลังคาเนี่ยเราจะใช้เวลาต่อแป๊บเดียวนะครับเอาตัวหนึ่งมาตัวสี่ตัวสี่ ตัวสี่คูณสี่นะครับ ต่อไปเลยนี่ใส่อย่างนี้ลูก
ว่า
บ้าใส่มา
ใส่ให้
ใส่ให้เหมือนบ้าดิใส่มาใส่เหมือนกันเห็นไหม
ต่อ
ครับใส่มา
ต่อไปเลยครับ
ต่อให้มันติดกันลูกติดกันติดกันไหม
เนี่ยมันไม่ติดมองไม่เห็นใช่ไหม
ใส่มาอีกใส่อีกลูกใส่มาลูก ใส่มา
อ่า
ใส่ไป มาแล้ว เดินต่อเร็ว เอาไปใส่ลูก
ไม่ได้ครับมันจะเป็น
ไม่ชิดเห็นไหมลูกไม่ชิดเห็นไหม ไม่ชิดแล้วเห็นไหมลูก
อ่า เหลือตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งใส่มา โอเคครับนี่หลังคาเราก็มาหนึ่งชั้นแล้ว
ดูดิไปข้างหน้าดิ
ต่อไปต่อเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิม มา
ตัวนี้ กดเลย
เนี่ย ว้าเป็นหลังคาแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นหลังคาขั้นสุดท้ายนะครับแต่หลังคาขั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้ตัวอะไรเราใช้ตัวแปดนั่นเองนะครับมีไหม
ได้ ตัวแปดมีไหมคะ
ตัวแปดมาตัวแปดมา3 ตัว ใส่ลงไป
โอเค
โอเคครับนี่
ว้าวเป็นบ้านแล้ว
โอ้ดูครับนี่เป็นบ้านแล้ว
เอาต่อตัวอีกได้ไหมพอยัง
ได้ยัง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ เอาตัวหนึ่งมาลูก
โอ้ไหนอ่ะ
นี่ไงตัวหนึ่ง
สวยไหมพี่เมอร์ก
ที่เป็นเพิ่มมาอีก
<laughs> ไม่เพิ่มเลยครับนี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับในการทำนะก็เป็นอันนี้ก็คือต่อรูปบ้านนะครับ
นี่น้องเมกดูบ้างน้องเมกดูบ้าง
นี่บ้าน
ดูสวยไหม
สวยไหมครับ
พี่เมอร์กสวยไหมครับ
ครับครับ
โอเค
ดูดิ เป็นโอเค
โอ้ยมันเริ่มเลยนะพี่เมอร์กนะบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ
ยังคนบ้าเบนะ
พี่เมอร์กครับต่อไปเนี่ยพี่เมอร์กก็ต่อตามจินตนาการพี่เมอร์กแล้วพี่เมอร์กก็ต่อไปเลยลูก
ร
เป็นรถอะไร
ถไฟ
รถไฟ
นี่เดี๋ยวไปใส่ดูนะ
ไหน sample ให้ดูหน่อย
นี่นะนี่มันจะมีตอนนี้ดู
ล่ะ
จับตอนนี้
แล้วไงต่อพี่เมอร์ก
นี่ต่อ จำผิดนะนี่
อ๋อ นี่โอเคครับ
แล้วก็เอาตอนนี้มาต่อ
โอเค
ถ้าไม่มีดอกมันต่อไม่ได้นะ นี่
ต่อไป
ตอนนี้ไม่มีรอยเดี๋ยว
อ๋ออันนี้ไม่มีล้อไม่มีล้อทำไงอ่ะ
ใส่ล้อก่อนใส่ล้อก่อน นะ
ต่อ
ใส่ล้อก่อนลูกโอเค
อืม
โอเคต่อไปครับพี่เมอร์กต่อไป ต่อไงต่อ
นี่
โอ้นี่เอาพี่เมิร์ก
ติด
พี่เมิร์กครับต่อยาวๆเลย จัด ไปเอาต่อยาวๆแล้วพี่เมิร์ก พี่เมิร์กครับพี่เมิร์กต่อพายเสร็จยังครับ
ครับ ใช่แล้
โอ้ดูนะครับเพื่อนๆดู
ว ยาวยาว
โอ้โห
โคตรยาวเลย
โอ้โห
โตโตตีตาตีตาโตโต
นี
โต่
คือผลงานของ
โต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 
พี่เมิร์กนะครับในการต่อเดี๋ยวเราเอาลงมาวิ่งล่างดูซิว่าจะยาวแค่ไหน
โอเค
มา
เล
โอ้โหดูครับดู
ย ยังไม่เป็นไรที่ให้ดูนะ
โอ้โห โอ้โหสุดกล้องพี่น้อง โอ้โหยาวมากนะครับนี่โอ้โห นี่ครับจินตนาการ
จะต้องไปเลยเรา
โอ้เขาโอ้ เราผ่านเก้าอี้ด้วยนะครับดูนี่รถไฟวิ่งหน่อยเร็วรถไฟจะไปส่งของที่ไหน
ไม่เป็นไรที่จะดี
เอาไปส่งของที่ไหนโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้ยาวมากนะครับ
บอกมานี่
นี่เอาวนหน่อยเร็ววนหน่อยวนรอบหนึ่งวนรอบหนึ่งเร็ว
นะ
โอ้โหดูครับนี่รถไฟพี่เมอร์กนะครับยาวมากนะครับเวลาเก็บทีนี่ก็โอ้โหกระจายเลยโอเคพี่เมอร์กสนุกไหมครับวันนี้โอ้วันนี้เราต่อรูปอะไรมั่งลูก
รถไฟ
รถไฟ
บ้าน
แล้วก็อะไรอีก
พีระมิด
พีระมิด ใช่แล้วนะครับพีระมิดโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบพี่เมอร์กนะครับนะในการใช้จินตนาการในการต่อนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะในระดับหนึ่ง โอเคครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกด
ใช่
Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมอร์กแล้วก็น้องเมร์กด้วยนะครับวันนี้คลิปต่อตัวต่อพลาสติกจบลงแล้วนะครับ
ครับผม
ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อะไร โอ้โหโอ้โหอะไร ไปแล้วครับ